ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ มาพบกันกับ เหรียญ1บาทกับเหรียญ5บาทนะครับที่ นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆชมกันนะครับหรือว่า ให้ได้ ดู ข้อมูลของเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับก็คือ ของปีพศ เบิ้ลนะครับก็เป็นปีพศ 2544 นะครับก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ที่นำมารีวิวนะครับก็เป็นเหรียญ1บาทเนี่ยกับเหรียญ5บาทเนี่ยนะครับก็ เหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับอันนี้คือ เป็นการผ่านการใช้งานมานะครับก็ นำมาฝากนะครับว่า เหรียญ2เหรียญนี้ราคาค่อนข้างที่จะ มีราคาพอควรนะครับ ตามหนังสือกษัตริย์ไทยที่ประเมินไว้นะครับ ก็ได้นำมาฝากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญ1บาทกันก่อนนะครับว่า จะเป็นในรูปแบบในลักษณะ ลวดลายในลักษณะแบบไหนนะครับ ครับเหรียญ1บาทนะครับหมุนเวียนนะครับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศ 2500นะครับ44นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะสีขาวนะครับ นิกเกิลนะครับราคา1บาทนะครับ ครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับให้ดูนะครับตามคอนเซปต์นะครับเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับจากตรงมุมนี้มาถึงนี่นะครับของเหรียญ1บาทนะครับก็ อยู่ที่20มิลนะครับ จากมุมนี้มานี่นะครับ20มิลของเหรียญ1บาทนะครับความหนานะครับจากมุมนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 1.4 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้าน ซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับคือตรงมุมนี้นะครับ ด้านขวานะครับมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับของเหรียญ1บาทกันก่อนนะครับด้านหลังนะครับ ภาพ วัดพระศรีนะครับรัตนศาสดารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ ข้างยอดพระธาตุนะครับก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะครับเบื้องบนตรงมุมนี้นะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็น ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าปีพศ 2514 นะครับ ถัดลงมาอีกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ1บาทไทยนะครับ ค่อนข้างที่ โตพอสมควรนะครับ ถัดลงมาจาก1บาทไทยก็จะเป็น1บาทอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับอยู่ด้านหลังของ1บาทนะครับ ตรงบริเวณข้อความทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ด้านบน หลังคา วัดนะครับหรือว่าอยู่ แถว ติดกับยอดพระธาตุนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อความของ เหรียญ1บาทนะครับ ครับทีนี้เรามาดูข้อมูลนะครับจำนวนการผลิตหรือว่า น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญ1บาทเนี่ยนะครับก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตของเหรียญ1บาทนะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 385 ล้านเหรียญนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ของเหรียญ ปีพ.ศ. 2544 นะครับ ก็ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ทีนี้เราไปดูเหรียญ5บาทกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้รีวิว ของเหรียญ บาทหรือเหรียญ5บาทนะครับ วันนี้มาเบิ้ล2เหรียญเลยนะครับ ครับเหรียญ5บาทนะครับนิกเกิลนะครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2514 เหมือนกันนะครับ วัด เบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์โลหะสีขาวนะครับ นิกเกิลนะครับ ราคา 5 บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับ จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ขออนุญาตให้ดูนะครับเนี่ยครับเป็นเฟืองจักรนะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็จะอยู่ที่ 24 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญก็จะอยู่ที่ 2.2 มิลนะครับ อันนี้คือความหนาของเหรียญด้านนี้นะครับ 2.2 มิลเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่าอยู่นะครับก็ความหนาก็จะอยู่ เท่าๆกันกับเหรียญ10 บาทนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยราชนะครับ ภูติตาภรณ์นะครับสนองพระองค์นะครับกลุยนะครับ บริเวณ ขอบเหรียญนะครับ วงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะด้านนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ครับภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้ครับ ด้านขวานะครับ มีข้อความบอกว่ารัชกาลที่ 9 ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับทีนี้ขออนุญาตนะครับ กลับไปที่ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ปีพศเดียวกันนะครับ กับเหรียญ1บาทนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญนะครับ มีรูป พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ วงในนะครับ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับและปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะครับ คือปีพศ 2544 ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับ ทีนี้ เรามาดูเบื้องล่างกันนะครับ เบื้องล่างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เลขบอกราคาว่า 5 บาทไทย กับ 5 บาทอาราบิกนะครับ ด้านขวานะครับ และจะมี ตรงกลางนะครับคำว่าบาท นะครับ บอกเลขราคา ดังกล่าวนะครับ เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตกันนะครับ ของเหรียญ5บาทของปีพศ 2544 นี้นะครับ จะมีราคาเท่าไหร่น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ เหรียญ5บาทนะครับ ปีพศ 44เนี่ยครับน้ำหนักนะครับของ เหรียญ5บาทก็จะอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ ครับทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ5บาทของปีพศ 2544 นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 76 ล้านเหรียญนะครับ ครับก็ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ราคาของเหรียญปีพศ 2544 นี้ก็จะอยู่ที่ 30 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ของเหรียญปีพศเดียวกันนะครับ ก็นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ หรือว่า เป็นปีที่มันเหมือนกันนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆ หรือว่าเราไม่หากันจริง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ หยิบมาแล้วก็ดู ก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ เพราะหลังๆมานี่ก็ส่วนมากจะเป็นเหรียญใหม่ๆกันนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่ ได้นำมาเสนอนะครับหรือนำมาฝากพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เป็น ข้อมูลที่เป็นเหรียญ ในปีพศ ผลิต ปีเดียวกันนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็เลยนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นำเหรียญหรือว่าข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ